สบายดีพี่น้อง กับสบายดียามแลงพี่น้องสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ เอฟซีทุกท่านที่เคารพฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ยามแลงๆ น้องมิตรกับบ่าวดอนกับสาวอ้ายมาไหล่มองพี่น้องเอ้ย ไหล่มองปลาซิว ปลาโต
เอาไหลมาดิ ไหลแล้วมั้ง ไหล
บ่มีปลาซิวว่าซั่น ขึ้นพายเฮาเท่านั้นแหละขนาดน่ะ
โอ้ พายก็ยังเอาไว้
แม่น ยังว่าบ่มีจักดีบ่อ้าย
มีแต่มอง
อยู่
เด้ ตัวเดียว โอ้ หลายเด้ ไอ้ตัวเดียว สองตัว มีแต่ปลาของ มีแต่ปลาของ
มันบ่จมบ่จักหน่อย บายเบิ่งดูหะ มันลูกมันลงอยู่หะ
บ่ บายปลาลง สิถึงพื้นนี่บ่ โอ้ นี่ก็เถาะ บ่ถึง
มองกับพี่ มองกับผู้ จมไปหาจม
บ่
มันถึงอยู่ทางลุ่มมันน่ะ ถึงขี้ดินอยู่บ่
ดึงลงติ
<laughs>
อ้าว มันเลิกแท้เนี่ย
มากะไหล่มองปลาซิวบ่ ทำบ่ได้ละ ขึ้นไปไหล่อยู่พายอ้วน
โอ้ พายอยู่เดียว เอามา ทางแอะ
น้ำห้วยมันใสพี่น้อง โอ้ย ใสจริงปิงเลย โอ้ย เสียงแมงอีจักจั่น ฮ้องกันอยู่สนั่น โอ้ ฮังมดแดงตัวนี้ไข่บ่จักอ่อนโตนี่ มันสิไข่แล้วเบิ่งนะ ยามนี้ไข่โตนแล้ว ไข่ตึงแล้วมดแดงก็ได้ <coughs> พากันไปไหล่มาแต่ไกล
เฮ้ย อีหยัง
โอ้
โอ้
ฮะ โอ้ ไม้ทางขา ให้มองอีกแท้เลย
นี่
นี่มองในเหง้าไม้
ยิงดู
อันนั้น เดี๋ยวมาไล่มา
บ่มีเลย มีอยู่ะ
เด้น่
ปลาอยู่ โอ้ หนักอยู่เด้ โตใหญ่อยู่เด้ปลาของ
เอ้า <laughs> สุดใหญ่อยู่นะหั่นแหละ จนคับฝั่งของยังสิว่าบ่ใหญ่ <laughs> โตใหญ่อยู่เด้ปลาคับของ ผัวก็สุดใหญ่อยู่นะหั่นแหละ
คับของโตโคตรน้อย
แม่น
เป็นนำมองห่างนี่จ้า
ไสห่าง ยังห่างอยู่นี่น่
ะ บ่แล้ว
โอ้ย
มองใหม่
มองตลอดนะ
เดี๋ยวว่ามองปลาซิวยังห่างอยู่ เงิดตายเด้นี่ น้ำมันยังเลิกเนาะดอน มองมันบ่จมแฮงเนาะ คันแม่นน้ำเพียงหัวเข่านั่นน่ะพอดีเลย บ่เห็นลงบ่ จับดูดอน
ขาวไปแล้ว
ใส่เหมือนกัน
เอ้า บ่ลงซั่นนะ
ไปหาเขา
แล้วก็ลงสองดางเลยบาด ลงผายบาด อยู่ห้วยมันบ่อยากถืกใบตองหลาย กับน้ำมันยังเลิก
ปลาไป
เอ้ย สดมาโ
ฮะ ห้วย
ให้บ่ช่อยบ่ดอน
บ่ดอก บ่ดอก
เอาปูโลดดูซะ ดอนบ่เห็นส้นมันล่ะ
ตื่นโพด
ฮอดบ่ฝั่งเบื้องนั้น ได้ปลาซิว
ปอมันก็อยู่แล้ว มองของกันเลย ทันละไหลครับ
โอ้ ปลาซิวแตกจากๆเลยว่ะ นี่พี่น้อง ปลาหากะกางยังบ่ทันได้แล้วเด้นี่นะ ปลาซิวอยู่ห้วยนะได้ยุบหนึ่ง อันนี้มาขาย ได้ไปสี่โตแล้ว จัดการแล้ว <coughs> ดอนก็ไหล่ทางพี้เลยนี่ดอน
โอ้โห มันเต็ม
มันเต็มอยู่ มื้อหน้าเอาแหย่งลานนะอ้วน มื้อหน้าเอาแหย่งลานนะมาไหล่เนาะ
ได้บ่
กู้ไปเช่าแล้วเว้ย
หลายบ่
มันหลายมันสิเจียว
เม็ด หาลูกว่าตะแคมน่ะ หาหลายตะแคม ปลาตัวใหญ่ ปลาขาวเนาะ
ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่เป็นปลาขาว <coughs> ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่ ปลาขาวก็ได้อยู่เด้น่ะ ขาวมน มองปลาขาวมน ปลาซิว ขาวหุ่ง ของนั้นอันตราย
เป็นเนาะ แล้วก็เป็นลงหู
กันเก็บเลย ก็มีนั่นแหละอยู่พายก็มันจังถืก โอ้
หลาย เจ้าของ
มีแต่ปลากับของ โอ้ย เพื่อสิปลดได้ จอมหยงซะ จับพึ่งออก ตายเลย ว่าโธ่ ปลากับของเจียว เออ มองน้ำถืกปลาสำนี้เนาะ ปะโถ เสียงรถอยู่กับขัวเด้
ขัว สี่
มันยังอ้วน มันยังคือเป็นเนื้อเป็นไงแท้
ปลาโขง
<laughs> ปลากับของโส <coughs> มันเข้าทางใด เข้าทางนั้นนี่แหละ เอาก็เอาบ่ได้บาด เอ้ย ฮะ ถืกว่าโตบักใหญ่เอาบ่ได้คักๆ บาด อ้วน จัดการอ้วน จัดการ จับ จับ มันบ่ออก นี่ปลาเฮานี่เนาะ
ตัวใหญ่ ได้
ได้สี่ห้าโต ได้ปลาปาก
จับไป เอาให้นะ มันเข้าทางเฮาพุ้นนะ
นั่น ถืกอีกแล้วโตผู้อ้วน เด้น่ะ หยอกๆ น่ะ เด้น่ะ ดิ้นหยอกๆ อยู่ ปลาหยังได้บ่
บิดไปบิดมา มันบิด
อยู่ข้างนอกหรือข้างในบ่
เบิ่ง เบิ่ง
ปลาเข็งบ่ถืกมอง
ไพดอนปลาเข็ง
แม่ตาสิได้กลับก่อนซุเพิ่นนะพี่น้อง ลาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ปลาก็ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้ ปลาซิว ปลาขาว ขาวมน ปลาปาก คือว่าปลาตะเพียนเท่านั้น ปลาตะเพียน ปลาปาก เออ จักไปซั่ง อันเดียวกัน เพิ่นยังสิพากันไหล่ แม่ตาสิกลับก่อนนะพี่น้อง ค่ำนะ โชคน้อยก็บ่สบายแน่ สบายดีสุขุสุคนเด้อ อย่าลืมเข้ามาฮับดูฮับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ช่องน้องพาโชคพี่น้อง พอได้ค่านมค่าขนมให้นางเพิ่น นางก็บ่สบาย พาไปหาหมอมื้อเช้านั่นก็ สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง